วัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Doblado เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าจากฟิลิปปินส์ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ Doblado เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าใจร่า เธอนั้นทำงานขายให้กับสถานบริการแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอได้มาเจอกับลูกค้าของเธอที่เขานั้นมีชื่อว่าโรนัน โรนันได้คุยกับใจร่าและเล่าให้เธอได้ฟังว่าเขาเคยมีแฟนที่มีชื่อว่าโซฟี แต่เธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ใจร่าเธอจึงบอกกับโรนันไปว่า ถ้าเกิดว่าโรนันยังคิดถึงโซฟีอยู่ ก็ให้เรียกเธอว่าโซฟีก็ได้ คิดซะว่าเธอเป็นแฟนเก่าของโรนัน ซึ่งโรนันก็ยินดี แล้วก็เรียกเธอว่าโซฟี หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จัดการสัมปทเหตุกันอย่างเมามัน แต่ในเช้าวันต่อมาใจร่าเธอก็ต้องไปเรียนหนังสือ เพราะเธอกำลังศึกษาอยู่ โดยที่เพื่อนๆในโรงเรียนไม่มีใครรู้เลยว่าเธอนั้นทำงานอะไร หลังจากนั้นในตอนคืน เธอก็มาเจอกับโรนัน เพราะโรนันเขาได้ชอบใจร่าเขาให้แล้ว ซึ่งเขาก็เพิ่มเงินให้เธอนั้นเป็นพิเศษ หลังจากนั้นใจร่าก็ยังคงทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ ด้วยการกลับมาเรียนในตอนเช้า แล้วก็กลับไปหาโรนันอีก ซึ่งโรนันเขาก็จะเรียกใจร่ามาในทุกๆวัน ขณะที่เธอกำลังนั่งแท็กซี่กลับ เธอจึงทักแชทไปหาโรนัน และบอกว่าให้เขาออกมาทานข้าวกับเธอไหม ซึ่งโรนันก็ตอบตกลง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็นัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งใจร่าเธอก็แต่งหน้ามาใหม่อย่างสวยมากๆ จนคนในร้านนั้นถึงกับตกตะลึงที่ได้เห็นเธอ ทั้งใจร่ากับโรนัน ครั้งนี้ทั้งสองคนเหมือนได้มาเดทกันอย่างจริงจัง โรนันในคืนนั้นเขาจึงโทรไปปรึกษากับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าทอมมี่ ซึ่งทอมมี่ก็เป็นคนแนะนำให้โรนันมาใช้บริการใจร่านั่นเอง เพราะว่าเขาได้รู้จักกับเจ๊เจ้าของเล้า ซึ่งโรนันก็บอกไปว่าเขานั้นรู้สึกชอบใจร่าเข้ามาให้แล้ว เพราะว่าเธอมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับโซฟี ขณะนั้นเอง ทอมมี่เขาก็ได้เรียกเด็กมาด้วย ซึ่งเด็กของทอมมี่ก็คือเจ๊อเล็กเจ้าของเล้าของใจร่านั่นเอง หลังจากนั้นโรนันก็เลยชวนใจร่าออกไปเที่ยวด้วยกัน และเขาก็สั่งไก่ทอดมานั่งกิน และเล่าให้กับใจร่าได้ฟังว่า เมื่อก่อนเขานั้นชอบกินมากไก่ทอด ในวันที่เขานั้นพาโซฟีมาให้พ่อกับแม่เขาได้รู้จัก ที่บ้านของเขาก็ยังคงทำเมนูนี้ ซึ่งวันนี้เขาก็สั่งไก่ทอดนี้มาให้กับใจร่าได้กินด้วย หลังจากนั้นโรนันก็เลยไปเอาแว่นตาหนาเตอะมาให้กับใจร่าได้ใส่ เพราะว่าเขาบอกว่าโซฟีเธอเป็นเด็กเรียน เธอก็ชอบใส่แว่นตาหนาๆแบบนี้แหละ ซึ่งหลังจากนั้นใจร่าก็เลยสวมแว่นเอาใจโรนัน ทั้งสองคนนั้นหยอกล้อกันอย่างมีความสุข และก็จัดการสัมปทเหตุกันอย่างเมามัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่ใจร่า เธอเพิ่งเหน็ดเหนื่อยจากการกลับมาจากเรียน แต่ว่าเจ๊ก็โทรมาโวยวายใจร่า เรื่องที่ว่าทำไมใจร่าไม่รับแขกคนอื่นเลย รับแต่โรนันคนเดียว ธุรกิจของเธอมันเสียหายนะ แต่ใจร่าก็บอกไปว่าเธอไม่มีเวลาหรอก ไหนเธอจะเรียนอีก ไหนจะต้องดูแลโรนัน ซึ่งเจ๊ก็บอกไปว่าเธอมีแขก VIP ที่จะให้ใจร่าไปดูแลด้วยนะแต่ใจร่าก็ปฏิเสธไปและในคืนนั้นเธอก็มาหาโรนันวันนี้โรนันเขาได้ขอใจร่าแต่งงานแต่ใจร่าเธอก็รู้สึกกังวลและกำลังจะหนีกลับแต่โรนันก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วงเขานั้นรับได้ไม่ว่าเธอจะทำงานอะไรก็ตามและในคืนนั้นเองใจร่าที่กำลังหลับอยู่เจ๊ก็ได้โทรมาถามใจร่าว่าใจร่าจะรับงานอีกไหมเธอต้องรับงานเพิ่มนะไม่งั้นใจร่ามีปัญหากับเจ๊แน่ซึ่งเจ๊ก็ขู่ใจร่าให้ใจร่านั้นรับงานเพราะว่ามีลูกค้าอีก2คนต้องการเธอส่วนแขก VIP เดี๋ยวเธอจะให้พิงกี้เด็กอีกคนนึงไปจัดการให้วันต่อมาหลังจากที่ใจร่ากลับมาจากไปหาโรนันโรนันก็มาส่งเธอซึ่งเธอก็ทำสีหน้ากังวลกังวลเพราะเธอไม่ได้บอกกับโรนันว่าเธอต้องกลับไปรับงานอีกครั้งขณะที่ใจร่านั้นไปแล้วแต่โรนันยังไม่ได้ขับรถออกไปเขายังจอดรถซุ่มดูอยู่ตรงนี้และเขาก็รออยู่นานจนได้รู้ว่าใจร่าเธอออกไปหาแขกคนอื่นแล้วก็กลับมาค่ำๆมืดๆหลังจากนั้นโรนันจึงตัดสินใจเข้ามาหาใจร่าที่ห้องแล้วก็บอกว่าทำไมต้องโกหกเขาด้วยไหนบอกว่าเธอจะไม่รับงานแล้วยังไงล่ะซึ่งใจร่าก็ร้องห่มร้องไห้และบอกว่าเจ๊บังคับให้เธอนั้นต้องรับเธอนั้นขอโทษแต่โรนันก็บอกไปว่าไม่เป็นไร เขาเชื่อใจเธอในวันต่อมาโรนันจึงมาเล่าให้ทอมมี่ฟังว่าเขาได้ขอใจร่าแต่งงานและจะให้ใจร่าเลิกทำงานกับเจ๊ซะซึ่งทอมมี่เขาคิดหนักไปด้วยขณะนั้นเองพวกเขาก็ได้เห็นข่าวว่าพิงกี้เด็กอีกคนหนึ่งของเจ๊ได้เสียชีวิตไปแต่ยังตามหาตัวคนร้ายไม่ได้หลังจากที่เธอนั้นไปรับแขก VIP ซึ่งทอมมี่ก็ตกใจไปอย่างมากและบอกกับโรนันไปว่าพิงกี้คือเด็กของเจ๊ณตอนนี้เจ๊กับสามีของเธอที่มีชื่อว่าแดดดี้โอทั้งสองคนก็กำลังกังวลว่าใครเป็นคนทำแบบนี้กับพิงกี้ขณะนั้นเองแขก VIP ของเจ๊ก็ได้เดินเข้ามาซึ่งเขาก็คือสสใหญ่เขานั้นบอกว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องด้วยจู่ๆพิงกี้ก็มาเสียชีวิตในที่ของเขาเขาจึงขู่เจ๊กับแดดดี้ไปว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเปิดโปงเรื่องที่ว่าพิงกี้มาอยู่กับเขาก่อนที่เธอจะเสียไปเขาจะใช้เส้นสายของเขานั้นปิดธุรกิจมืดของเจ๊ซะถึงเจ๊ก็บอกไปว่าเธอจะปิดปากเงียบไม่ให้ใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นและสสไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้นเรื่องราวตัดมาในตอนที่ใจร่ากับเพื่อนๆกำลังเลิกเรียนซึ่งเพื่อนๆของใจร่าก็มารอพ่อของพวกเธอขณะนั้นเองพ่อของพวกเธอนั้นก็มารับซึ่งพ่อของเพื่อนใจร่าทั้งสองคนนั่นก็คือมิสเตอร์แอลนั่นเองพวกเพื่อนๆของใจร่าได้แอบนินทาใจร่าว่าใจร่ามีผู้ชายนั้นมารับด้วยขณะนั้นเองโรนันก็มารับเธอไป มิสเตอร์แอลจำใจร่าได้แม่น เพราะเธอนั่นคือหญิงสาวที่ปฏิเสธเขาในวันนั้น หลังจากนั้นในตอนคืนมิสเตอร์แอลก็ได้โทรมาหาใจร่าในตอนที่เธอกำลังทำการบ้านอยู่ เขาได้บอกว่าเขานั้นรู้นะว่าเธอนั้นเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกสาวของเขา แถมยังเป็นเพื่อนกันอีกด้วย เขาจะบอกทุกคนเลยว่าใจร่านั้นทำงานอะไร ถ้าเกิดว่าใจร่าไม่ยอมมาพบกับเขา ซึ่งใจร่านั้นก็จำใจต้องออกไปพบกับมิสเตอร์แอล ซึ่งเขาก็ได้ถ่ายวิดีโอคลิปแบล็กเมลเธอไว้ด้วย และในตอนเช้าเขาก็ได้พาใจร่ากลับมาส่งที่บ้าน ซึ่งเธอก็มาในสภาพที่สะบักสะบอม ขณะนั้นเองโรนันที่จะมารับใจร่า เขาก็ต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจนี้อยู่ด้วย หลังจากนั้นพ่อกับแม่ของโรนันก็ได้ตามทอมมี่มาคุยด้วย ว่าทำไมโรนันถึงมีอาการเหงาหงอยแบบนี้ ซึ่งโรนันนั้นมีอาการสังกะตาย เหมือนคนเพิ่งอกหักมา ทอมมี่จึงบอกว่าตอนนี้โรนันกำลังมีความรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง สงสัยคงจะทะเลาะกัน หลังจากนั้นใจร่า เธอจึงไปพบกับเจ และเล่าเรื่องที่ว่าเธอถูกมิสเตอร์แอลนั้นข่มขู่ได้ฟัง เขารู้ว่าเธอทำงานอะไร แถมลูกสาวของเขานั้นยังเป็นเพื่อนของเธออีกด้วย จึงขู่ให้เธอนั้นไปหา และยังถ่ายวิดีโอคลิปไว้อีก ไม่เพียงแค่นั้น เขายังให้เธอไปหาในคืนนี้ เจจึงเข้าไปปลอบใจใจร่า และบอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเธอจะไปด้วยในคืนนี้ และเธอก็ให้ใจร่านั้นพกปืนไป เผื่อมีปัญหาอะไร และทั้งสองคนก็วางแผนว่าจะลบคลิปวิดีโอในมือถือของมิสเตอร์แอลซะในคืนนั้น แต่จู่ๆใจร่าเธอก็เมาแล้วก็เผลอหลับไป เมื่อเธอนั้นตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามิสเตอร์แอลนั้นเสียชีวิตไปแล้ว และเจ๊ก็หายตัวไป ในวันต่อมา ทอมมี่กับโรนันก็ได้มาเห็นข่าวว่าในพูลวิลล่าแห่งนั้น มีคนมาพบร่างของมิสเตอร์แอลที่เสียชีวิตอยู่ ซึ่งพวกเขาก็เลยไปถามกับเจ้าของวิลล่านี้ เขาจึงได้เปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดว่านี่คือนั่นเอง มีหญิงสาวคนหนึ่งหอบข้าวหอบของแล้วก็ถือปืนหนีออกไป ซึ่งนั่นก็คือใจร่านั่นเอง ใจร่า เธอได้มาหลบอยู่ที่กระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่ง และขณะนั้นโรนันก็ตามมาหาเธอ ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตกันอยู่ที่นี่ แต่จู่ๆในคืนนั้นโรนันกลับลุกขึ้น แล้วบอกว่าให้ใจร่านั้นแต่งตัวซะ ใจร่านั้นงงมาก โรนันเขาเปลี่ยนพฤติกรรมจากคนที่เป็นคนอบอุ่น สุขุมนุ่มลึกกลับกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน และพูดกับใจร่าไม่ดี เขาบอกกับเธอว่าเขารู้หมดแหละเรื่องที่มันเกิดขึ้น ใจร่าแอบผลักหลังเขาออกไปทำงานอีกเหมือนเดิม และเขาก็พาใจร่ามาดูที่กระโปรงท้ายรถ ซึ่งนั่นก็มีร่างของเจ๊อยู่ในนั้นนั่นเอง ซึ่งใจร่าก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงพยายามจะหนี แต่ก็ถูกโรนันมาขวางเอาไว้และจะทำร้ายเธอ ใจร่าจึงหยิบปืนขึ้นมา โรนันจึงเล่าให้ฟังว่าที่เขานั้นเล่าว่าแฟนสาวของเขานั้นเสียชีวิตไป ก็เป็นฝีมือของเขานั่นแหละ ซึ่งดูเหมือนว่าโรนันเขาจะมีอาการทางจิตด้วย ส่วนพิงกี้ที่เธอนั้นเสียชีวิตในที่ของซอซอนั่น ก็เป็นฝีมือของโรนันด้วยอีกคนหนึ่ง และในตอนที่ใจร่า เธอนั้นเมาและสลบไปในวิลล่าแห่งนั้น โรนันก็ตามมาที่นี่ และก็จัดการกับมิสเตอร์แอลรวมถึงเจไปด้วย และเขาก็เอาเจออกไป เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น และร่างของโรนันก็ตกลงไปในน้ำ ซึ่งนั่นไม่ใช่ฝีมือของใจร่า แต่เป็นฝีมือของแดดดี้โอ สามีของเจนั่นเอง เขาได้ตามมาจัดการกับโรนัน และขณะนั้นพวกตำรวจก็ตามมาที่นี่ด้วยทำให้แดดดี้โอนั้นถูกจับตัวไป ส่วนใจร่า เธอก็เสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่เธอนั้นไม่ได้ตั้งตัว และตำรวจก็ได้พาใจร่าออกไปจากที่นี่ และเรื่องราว Doblado ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีการหักมุมในตอนท้ายอยู่นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยเรื่องราวมันเผยให้เราได้เห็นว่าโรนันเป็นผู้ชายแสนดีคนหนึ่ง แต่จู่ๆกลับมาเผยว่าโรนันเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่มีอาการทางจิต และหึงหวงใจร่าเป็นอย่างมาก เขาจึงได้จัดการกับคนนู้นคนนี้ที่มายุ่งกับใจร่า ซึ่งคนอื่นก็น่าจะพอเข้าใจได้นะครับ ว่าโรนันเนี่ยทำไปทำไม แฟนของเขาอาจจะเป็นเพราะว่าโรนันเนี่ยมีอาการทางจิตอยู่แล้ว ส่วนผู้ชายคนอื่นๆ เขาก็จัดการเพราะว่ามายุ่งกับใจร่า ส่วนพิงกี้เนี่ยผมคิดว่าในวันที่เธอไปหาสอสอโรนันคงคิดว่าใจร่าจะไปรับแขก VIP เขาจึงตามไปที่นั่น แต่ไม่เจอใจร่า เขาจึงจัดการพิงกี้ไปนั่นเองนะครับ และทุกคนล่ะครับ ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว